ขนมปังห่อชีสทอด คำแนะนำถ้าอยากได้ชีสยืดๆแบบนี้ต้องกินตอนร้อนๆเท่านั้น นำขนมปังแผ่นยี่ห้อที่ชอบมารีดให้แบนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นตัดขอบออกทั้ง 4 ด้าน นำมอสซาเรลล่าชีสยี่ห้อที่ชอบมาวันนี้ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากแมคโครโลละ 349 บาท ตักชีสประมาณ 10 กรัมวางลงไปบนขนมปัง ทาน้ำที่ขอบขนมปังทั้ง 4 ด้าน พับครึ่งขนมปังแล้วกดขอบให้แน่น ใช้ส้อมช่วยกดขอบให้สวยงามจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ นำขนมปังลงทอดในน้ำมันพืชร้อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก แล้วก็อย่าทอดนานจนเกินไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชีสมันจะถูกดันให้ทะลักออกมาจากขนมปัง ทอดเสร็จแล้วตักขึ้นวางพักผึ่งบนตะแกรงหรือบนกระดาษซับมัน ก่อนกินเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสซะหน่อย กินตอนร้อนๆอร่อยมากต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ